ทุกคนเคยได้ยินเรื่องผีที่น่ากลัวจนขนลุกบ้างไหม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปหลายคืนเลยล่ะ มีสาวชื่ออทิติ เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป ก็ได้ยินคำเตือนจากคนแถวนั้นว่า อย่าลงไปที่บันไดห้องใต้ดินเด็ดขาด ทำไมนะเหรอ ก็เพราะว่าทุกคืนจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังขึ้นมาจากข้างล่าง แถมยังเคยมีคนเห็นว่ากุญแจที่ล็อกประตูห้องใต้ดิน ถูกเปิดออกเองด้วย เรื่องราวมันพีคขึ้นไปอีก เมื่อมีคนส่งคลิปวิดีโอให้อทิติ เป็นภาพของเด็กคนหนึ่งแต่ไม่มีใบหน้า เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อ 5 ปีก่อน เคยมีเด็กคนหนึ่งตกลงไปในบันไดห้องใต้ดิน และเสียชีวิต ด้วยความอยากรู้อยากเห็น อทิติตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจด้วยตัวเอง เธอหยิบของเล่นชิ้นหนึ่งขึ้นมา ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกระซิบมาจากข้างหลังว่า มัมมี่มารับหนูเหรอคะ หลังจากนั้นอทิติก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ใครที่กำลังเรียกหาอทิติอยู่ หรือว่าห้องใต้ดินนั้นมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งความอยากรู้อยากเห็นก็อาจนำพาเราไปสู่จุดจบได้ ความกล้าหาญไม่ได้แปลว่าไม่กลัว แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความกลัวต่างหาก แต่บางทีการเมินเฉยอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด